Yo what's up
ย่อ What's up
ฉันมีคำถามมาถามแก
ถามมา
ถ้าห้องแกไฟดับและมีของ3ชิ้น 1. เทียนเล็ก 2. ตะเกียง 3. เทียนเล่มใหญ่
อืม
แกจะจุดอะไรก่อนย่อ
อืม ตะเกียงหรือเปล่า
ไม่ใช่
งั้นเทียนเล่มใหญ่
No
งั้นเทียนเล่มเล็ก
ผิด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  ก็ต้องจุดไฟแช็กก่อนสิวะไม่งั้นไฟจะติดได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะนี่แล้วพอเอาไฟแช็กไปจุดทั้งสามแล้วแกว่าอะไรร้อนที่สุดล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าเทียน
ผิด
ตะเกียง
ผิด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 
เทียนเล่มใหญ่
ผิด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 
แล้วอะไรล่ะ
ก็ไฟไงครับ <laughs> ย่อ
Yo what's up?
What's up